มันจะขัดขัดหน่อย
ขัดขัดขัด
อืมต้องมือ
อืมต้องมือนู้นอืม
อย่างนี้
โอเค สามสองหนึ่ง
เอาเอาไม่เอาไม่ไม่
หนูอดขำขาพี่ไม่ได้
ขาสั่น
คือสั่นแค่นี้แม่งรู้เลยนะมันแบบ เตียงแม่งเด้งมาก
สามสอง หนึ่ง โอเค เอาเอาขานี้ แบบตะแคงตัว
โอเค
จะแข่งไปหาพี่เขาใช่ไหม
อ่าตะแคงว่าจะตะแคงมาฝั่งนี้
ไม่เอาตูดมาหาพี่
เอาใช่ แล้วตูดชิดชิด แนบที่ลำตัว
เนี่ย
อ่า แล้วก็ตัวของตัวนี้นอนหงาย
แล้วมือผมอ่ะก็อยู่อย่างนี้เหรอ
โอเค อ่าอย่างนั้นเลย
ยัง
โอเคครับสามสอง สามสองหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง
เอาเอาเอาหลุดขำหลุดขำ เอาไม่เอาไม่
อ่าอ่า สามสองหนึ่ง
พี่แพทต้องจับขาพี่เขา
อ่าอ่ามายืนเอียงเอียงแล้ว
สาม สอง หนึ่ง
อันนี้ได้คู่กันหรือยังหรือว่าได้หรือได้คนเดียว
โอเค ได้แล้วได้ทั้งคู่ทั้งคนเดียวเลย
อ่าโอเคอ่ะงั้นเปลี่ยน
แล้วของฝรั่งนี่เขาใส่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเอาของเราให้เสร็จกันเราเราอีกสักสามรูปเดี๋ยวก็เสร็จละอือฮึอ่าลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ท่าไหน
ลุกขึ้นตะกี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเรานอนคว่ำอือฮึนอนคว่ำทั้งสองคนเลย นอนคว่ำ
หันหน้าทางนี้ก่อน
สลับกันเหรอ
ฮะ
ไม่
หรือหันทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
นี่เหรอ
อือฮึ
เออ เราต้องแบบ ถอยลงมาอีกนิดนึง โอเค
เอาเอาคอมไปวางข้างหน้าหน่อยไหมมันจะได้ดูมีอะไรเอาแล้วก็เอากล้องผมออกกล้องตรงนู้นอ่ะ นั่นคอมผมอยู่ตรงนี้
อะไรพี่
อือฮึ อย่าจับหน้าเลน อือฮึ
กล้องออกนะ
เออเอากล้องออก วางไว้ตรงไหนก็ได้เออนะแล้วก็เปิดคอมไป
อ่ะ ดูซีรีส์อย่างนี้
เอ้ยผิดด้านเปล่า
อืม
อ๋อไงวะ
ถูกด้านนั่น
อือฮึ
มันต้องสูงในปากในเล็บใช่ไหม
อืม
ผมต้องแหงนตามเหรอ
ไม่ต้องครับ เปิดเปิดจอคอมเข้า
เปิดไม่ได้ดิผมต้องเปิดให้
อ๋อ